สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีแม็กกี้ด้วยครับแหม
ครับผมวันนี้เฉพาะกิจนะครับเนื่องจากว่าพี่วีติดภารกิจนะครับก็เลยมาอยู่ในสตูดิโอแทนพี่วีก็แล้วกันสำหรับสัปดาห์นี้ครับ
ครับผม ครับผมไกด์ฟีเวอร์ในสัปดาห์นี้แม็กกี้ก็ยังทำที่หน้าที่เหมือนเดิมนะ
ครับผมในช่วง Guide Fever ด้วยเดี๋ยวต้องคอยติดตามชมว่าวันนี้จะไป
ครับผม
Guide Fever กันที่ไหนนะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนของเดือนธันวาคมนะครับเทปแรกของเดือนนี้เดือนสุดท้ายของปี
ครับผม ใช่แล้ว
2554 แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเดือนด้วยของการถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราวันพ่อแห่งชาติ
ครับ ใช่ ครับผม
ครับผม
ครับผมพูดถึงวันพ่อแล้วแหมต้องถามหน่อยดีกว่าว่าแม็กกี้ไปทำอะไรมาบ้างวันพ่อที่ผ่านมา
แน่นอน วันพ่อที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรมากมายครับไปทำบุญตอนเช้าแล้วก็พาคุณพ่อไปกินอาหารทะเลที่หาดบางแสนคนเยอะมากเลยนะครับล้วนแล้วแต่มีลูกๆที่กตัญญู
ครับ ไปทำบุญครับ อือหือ อือหือ
นะครับนะพาพ่อไปรับประทานอาหารกันไปเที่ยวกันแล้วแต่ละคนนะครับในไลฟ์สไตล์ต่างๆแต่แม็กกี้ก็เรียกว่าทำหน้าที่
ครับผม ครับผม
สมบูรณ์แบบ
ครับผมเห็นว่าไปบริจาคเลือดมาด้วยนะ
นะซิดเลย
ไหนโครงการไหนพูดให้ฟังหน่อย
บริจาคเลือดนะครับที่ผ่านมานะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นการบริจาคเลือดร่วมมือระหว่างบริษัทแสนสุขวิชั่นนะครับในส่วนของ
ครับผม ครับ อืม
SV Radio
ครับผมพูดติดขัดๆกันเลยทีเดียว
นะครับ 90 ก็ยังซีดอยู่เลยนะครับจนกระทั่งมาถึงวันนี้อาทิตย์นี้นะครับบริจาคเลือดซีดทีเดียวเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของฝ่ายวิทยุว่างั้นแหละ
ครับผม ครับผม
นะครับที่ร่วมกับทัศนาการเด่นแล้วก็กาชาดชลบุรี
ครับผมยังไงแฟนคลับเขาก็ติดตามผลงานกันอยู่นะครับสำหรับดีเจแม็กกี้
ครับ
FC FEVER ในสัปดาห์นี้ของเรานะครับยังคงเกาะติดนะครับทั้ง3สโมสรในจังหวัดชลบุรีเช่นเคยนะฮะมันจะเป็นทั้งพัทยายูไนเต็ดนะครับเห็นภาพพันคออย่างนี้สวยๆอย่างเงี้ยนะรวมไปถึงศรีราชาซูซูกิ
แน่นอน
FC
ครับ
แล้วก็ชลบุรี FC เลยครับ พูดถึงผ้าไหนใส่โชว์หน่อย
อันนี้ดูแปลกๆนะ ที่ได้มานะครับ
อะไรบอกผู้ชมหน่อย
เป็นของ น้องๆนะครับฉลามจูเนียร์นะครับที่ไป
ครับผม เกี่ยวเลยเขาสัปดาห์นี้ต้องเกี่ยวหรือเปล่าเนี่ย
เกี่ยวในช่วง Guide Fever เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันก็แล้วกันนะว่า
ครับผม
มีอะไรเก็บมาฝากใน Guide Fever แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวเบรกพร้อมกับช่วงหน้ามีข่าวสารความเคลื่อนไหวของทั้ง3สโมสรเก็บมาฝากกันเรียกน้ำย่อยก่อน
ครับผม ครับ ครับผมเดี๋ยวกลับมาครับ
Front door, 1 time, 2 times, 3 times, 4. Really, who was keeping score? We did it on the bed and we did it on the floor. So what's the
โอ้โหพี่แอฟ เดี๋ยวนี้เป็นเถ้าแก่แล้วนะเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเลยเว้ย
โอ้แน่นอนตีคนมารวยช่วยไม่ได้แล้ว
อะจี เปลี่ยนเมียด้วยปะเนี่ย
โอ้ถามนี้งานเข้าเลยเนี่ยรถมันก็เก่าไปตามกาลเวลาละตีเอ้ยแต่สิ่งที่ไม่ยอมเปลี่ยนนี่ก็คือเมียกับเคเบิลเนี่ยนะตีเพราะเคเบิลเนี่ยนะตียิ่งนานคุณภาพก็ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งปีใหม่รายการก็ถูกใจจริงๆบริการก็รวดเร็วขึ้นมากพนักงานก็น่ารักบริการกันเองเหมือนเมียที่บ้านเป๊ะเลย
โอ้โหพูดเงี้ยคิดถึงเมียที่บ้านเลยเนี่ยกลับบ้านไปกอดเมียนอนดูเคเบิลดีกว่าฮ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 ่า
บุหรี่เนี่ยอันตราย และมันจะอันตรายมาก ถ้าลูกเลียนแบบ
นี่ ลูกมันเลียนแบบแล้ว ดับ
เดี๋ยว บ้านต้องปลอดบุหรี่จริงๆกันทุกที่อ่ะ
ครับผมกลับเข้ามาสู่รายการ FC Fever อีกครั้งแล้วนะฮะหลังจากเมื่อสักครู่คุยกันแบบพอน้ำจิ้มแล้วนะฮะพูดถึงกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาในวันพ่อนะครับรวมไปถึงในช่วงนี้พูดถึงข่าวกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ 3 สโมสร
ครับผม ข่าวสารความ แน่นอนครับข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับช่วงแรกตรงนี้เลยนะครับหนึ่งข่าวตรงนี้จากพัทยายูไนเต็ดก่อนเลยก็แล้วกันครับ
ครับผม ว่าไงบ้างสัปดาห์นี้
ด้านความเคลื่อนไหวของทัพโลมาฟ้าขาวพัทยายูไนเต็ดล่าสุดนะครับเตรียมให้เดอะเป็ดนะครับคุณนิเวศสิริวงศ์ครับกองหลังจอมเก๋าดีกรีทีมชาติไทยของสโมสรเนี่ยขึ้นมาเป็นสตาฟโค้ชคุมอะคาเดมี่ของสโมสร
ครับผม
นะครับหากเจ้าตัวแขวนสตั๊ดนะครับหลังเดอะเป็ดถูกยกให้เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับของน้องๆรุ่นน้องเยาวชนมาโดยตลอดนะครับซึ่งหลังจากทำผลงานได้อย่างสวยหรูขยับขึ้นมารั้งอันดับ 6 ของตารางแล้วก็ไม่แพ้มาหลายนัดติดต่อกันครับซึ่งทางคุณนิวัฒน์เอี่ยมแลครับผู้จัดการฝ่ายจัดการแข่งขันของสโมสร
ครับผม
เผยว่าทีมเนี่ยเริ่มลงตัวแล้วนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับกว่าช่วงแรกมากๆเลยนะครับเราจะพยายามรักษาอันดับเอาไว้ให้ได้แล้วก็จะขอจบฤดูกาลด้วยตัวเลขตัวเดียวอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้ครับผม
ครับผม ครับผม
ส่วนในกรณีในปีหน้านั้นนะครับมีข่าวมาว่าเดอะเป็ดคุณนิเวศศิริวงศ์เนี่ยครับประกันหลังจอมเก๋าของทีมสัญญานะครับกำลังจะหมดลงนั้นนะครับ
น่าจะหมดแล้ว
แน่นอนทางคุณวิวัฒน์เอี่ยมแลกล่าวว่าในเรื่องของสัญญาของนิเวศนั้นหากเขายังไม่แขวนสตั๊ดทางสโมสรก็พร้อมต่อสัญญาใหม่ให้กับนิเวศอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากเขาจะเลิกเล่นเราก็จะพร้อมที่จะดันเขาขึ้นมาเป็นทีมงานสตาฟโค้ชของสโมสรครับ
ครับผม
เพื่อดูแลเยาวชนอะคาเดมี่ของสโมสรเพราะว่านิเวศเนี่ยถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีต่อน้องๆมาโดยตลอดนะครับ
ก็ถ้าเกิดคนที่ติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็นทั้งพัทยาหรือว่าทางทีมชาติไทยเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่าเดอะเป็ดนิเวศศิริวงศ์เนี่ยเป็นนักเตะที่ถือว่ามีระเบียบวินัย
อือฮึ อืม
ในการเล่นนะครับรวมไปถึงการเป็นไอดอลของน้องๆหลายๆคนนะ
ครับ
พวกกองหลังรุ่นใหม่ๆที่ขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็ดูอย่างเดอะเป็ดของเราพี่เป็ดเนี่ยก็จะเรียกกันเนาะอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ว่าเขาเนี่ยแสดงทั้งแบบเวลาอยู่นอกสนามในสนามเนี่ยไว้ใจได้เลยทีเดียวโดยเฉพาะจุดขายของเขาคือลูกฟรีคิก
อืม
ระยะ30หลาขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเขาคนนี้เลยนะฮะเดอะเป็ดนี่เอง
ครับผม ครับผมผ่านไปครับข่าวของพัทยายูไนเต็ดครับที่เก็บมาฝากกันในวันนี้อีกหนึ่งข่าวด้วยนั่นก็คือของศรีราชาซูซูกิ
ครับผม
FC ครับซึ่งเป็นเรื่องความเคลื่อนไหวล่าสุดของสโมสรศรีราชาซูซูกิ
ครับผม
FC ของเราในสัปดาห์นี้ครับเราเอาใจแฟนคลับจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าของที่ระลึกนะครับ
อ๋อสโมสรเขาลด
แน่นอนเขาลดนะครับไม่ใช่
เอาแล้วครับต้องฟังดีๆนะครับ
รายการของเรานะครับ สโมสรลด 50-70% เลยครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสนใจนะครับไปได้เลยที่ช็อปนะครับของศรีราชาซูซูกิ
โอ้โห
FC แม็กกี้เคยไปอยู่ตรงวงเวียน
ครับผม ตรงทางไปเกาะลอยใช่วันนั้นเราไปทำอะไรนะวันนั้น
เกาะลอยนะครับนะทั้งเดือน วันนั้นเราไปถ่ายสกู๊ปไปคุยกับพิตตี้ไปคุยกับ
โอ้โห คนที่ดูเนี่ยต้องนึกออกแน่ๆครับผม
แน่นอน นะครับซึ่ง จะจำหน่ายภายในเดือนนี้แหละ
ครับผม
นะลด 50-70%
มีอะไรบ้างคร่าวๆบ้าง
ครับผมคร่าวๆเนี่ยก็จะมีหมวกนะครับจากราคาเดิมเนี่ย220บาทนะครับลดเหลือเพียงแค่199บาทเท่านั้น
ครับผม ไม่แพงนะครับลดเยอะเลยทีเดียว
ไม่แพงนะครับหรือว่าจะเป็นผ้าพันคอรุ่นใหม่นะครับ
ผ้าพันคอ
จากราคา350บาทนะครับเหลือ299บาทซึ่งผ้าพันคอชุดนี้เราก็เคยเอามาแจกในรายการด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของเป้สะพายจากราคา365บาทก็เหลือ299บาทเท่านั้นเอง
ครับ นี่น่าสนใจเลยนะ
นะครับ เสื้อยืดนะครับรวมถึงเสื้อยืดรูปนักกีฬาฟุตบอลเนี่ย ปกติ100กว่าบาทเลย
ใช่แพงอยู่นะตรงนี้
แพงอยู่ลดเหลือเพียงแค่99บาทเท่านั้น
99 บาทเท่านั้นนะฮะ
มันจะเป็นเสื้อยืดสีขาวแล้วก็มีสกรีนรูปนักฟุตบอลนะครับชื่นชอบใครก็ซื้อเลยลายนั้นตัวนั้นเลย 99 บาทเอง
ผมบอกได้เลยนะครับว่าสำหรับคนที่อยากได้เนี่ยพยายามถ้าไปช่วงนะอยากให้ไปช่วงประมาณ 3-4 โมง 3 โมงครึ่ง 4 โมงเนี่ยจะมีนักฟุตบอลเขาจะไปนั่งเล่นกันไปแบบอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเราไปซื้อตอนนั้นเรามีสิทธิ์ซื้อปุ๊บเซ็นปั๊บโอ้โหผมว่าได้ทั้งเสื้อได้ทั้งลายเซ็นนักเตะที่เราชอบของศรีราชาด้วยนะ
ครับ ชิวๆ ครับผม อยากจะได้ลูกฟุตบอลที่แบบว่ามีสกรีนของโลโก้หรือว่าเป็น
โชว์หน่อย
ใช่ลูกนี้เลยนะครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ปกติเนี่ยราคา250บาทนะครับไม่ขายครับเราขายเพียงแค่199บาทเท่านั้น
ครับผม หลายคนถามว่าซื้อไปเตะได้ไหมผมบอกจริงก็เล่นได้นะครับเล่นแบบสนุกๆนะครับแต่ถ้าจะเอาไปแต่งรถแต่งบ้านหรือว่า
เล่นได้เล่นได้ ใช่
เอาไปขอลายเซ็นนักเตะหรือไม่ก็ให้เด็กๆเล่นกันให้ลูกให้หลานเล่นอะไรเงี้ยผมว่า
เก็บไว้เป็นของที่ระลึกของสะสม
ปีใกล้จะปีใหม่แล้วผมว่าซื้อช่วงนี้แล้วก็เอาไปเป็นของขวัญได้เลยนะครับสำหรับช่วงปีใหม่อย่างนี้
ครับผม ครับ
นะฮะ
อ่ะสามารถสอบถามได้นะครับ เพราะว่ายังมีสินค้าอีกหลายรายการเลยที่เราเซลล์นะครับลด
ที่เรายังไม่ได้พูดถึงเนาะ
50-70% นะครับ
ครับ
สอบถามได้ที่ 038310333หรือ
อีกครั้งหนึ่ง
038310333 นะครับหรือว่าจะไปที่ช็อปเลยก็ได้อย่างที่บอกอยู่ก่อนถึงวงเวียนเกาะลอยครับผม
ครับผม ไปเลย ครับผม ก็ร้านเขาจะเปิดระหว่างวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 9:30 ถึงทุ่มครึ่ง
อืม ใช่ ลืมไปว่าหยุดวันจันทร์1วัน
ใช่แล้วนะฮะก็ยังไงก็อุดหนุนกันเยอะด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับสาวกเดอะบูมารีนะครับศรีราชาซูซูกิ FC ผ่านกันไป2สโมสรนะครับมาถึงสโมสรพี่ใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยรวมไปถึงในจังหวัดชลบุรีของเราด้วยนะนั่นก็คือสโมสร ชลบุรี FC นะครับของเราฉลามชลนะครับล่าสุดมีข่าวมาแล้วนะครับว่าเฮงซังครับโค้ชเฮงลั่นนะครับว่าฉลามชลต้องรองแชมป์ถึงแม้ว่าพลาดแชมป์ไปแล้วนะครับพอตอนนี้แต้มเนี่ยคือถูกทางด้านบุรีรัมย์
อือฮึ อืมอืม
PA เนี่ยทิ้งเยอะเหลือเกิน
ครับ
ก็คงต้องมองถึงเรื่องรองแชมป์เพื่อเอาสิทธิ์ไปเล่นทางด้านของFC นะครับรอบเพย์ออฟนะครับโดยเรื่องนี้ครับโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลครับกุนซือใหญ่ของทีมฉลามชลชลบุรี FC ของเรานะครับได้ออกมากล่าวว่าหลังจากเกมล่าสุดนะครับที่เปิดบ้านสนามสพรชลบุรีนะครับหลังเย่าชั่วคราวในศึกไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ว่าตอนนี้ครับไทยลีกเดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายนะครับของการแข่งขันแล้ว นะฮะซึ่งทางด้านของโค้ชเฮงก็เล็งว่าโอกาสในการลุ้นอันดับ2ยังเปิดกว้างอยู่คู่แข่งตอนนี้ก็เป็นทางด้านของเมืองทองยูไนเต็ดนะที่ทำแต้มเนี่ยห่างกันไม่มากเท่าไหร่นะครับโดยเขาบอกว่าโค้ชเฮงบอกว่าเกมของเรายังเหลือตอนนี้อีก7เกมนะครับที่ต้องบอกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะโดยสำหรับเป้าหมายของเราคือตอนนี้คว้าอันดับ2มาครองให้ได้ซึ่งถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่บุรีรัมย์
อืม
PA นะครับคว้าดับเบิลแชมป์มาครองได้ในปีนี้
ครับ
นะฮะนั่นคำว่าดับเบิลแชมป์ก็คือทางด้านแชมป์ไทยลีกกับแชมป์ FA ครับ
อืม
นะครับถ้าเกิดทางบุรีรัมย์เนี่ยคว้าแชมป์2แชมป์นี้ได้สิทธิ์ในการไปเล่นในการเพย์ออฟของแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับของเอเชียเราเนี่ยก็จะตกมาถึงอันดับ2ของ คนที่ได้ทีมที่ได้อันดับ2ของไทยลีก
ครับผม
นะฮะตรงนี้นะครับสิทธิ์ไปแข่งขันอย่างที่บอกไปครับว่าเขาจะเอาที่2นะครับตอนนี้โค้ชเฮงก็บอกไปแล้วว่าเหลือ7เกมยังไงก็ต้องบอกว่าเกมในบ้านเขาบอกว่าต้องเอาชนะให้ได้ส่วนเกมนอกบ้านนะครับที่ไปเล่นทางเป็นทีมเยือนเนี่ยก็ห้ามแพ้เด็ดขาดเต็มที่ต้องเสมอผมว่ามีสิทธินะเพราะว่าชลบุรีของเรานะครับเหลือโปรแกรมอย่างที่บอก7เกมแต่เกมที่น่าสนใจอยู่ที่ทางด้านเจอกับทีมในจังหวัดชลของเรานี่แหละ
อื ม ครับผม
คือเกมเจอทางด้านพัทยานะครับในสัปดาห์กลางสัปดาห์หน้าที่ถึงนะฮะแล้วก็รวมไปถึงเกมที่ต้องไปเตะที่สนามซูซูกิด้วย
อือฮึ
เตะกับทางด้านของศรีราชาซูซูกิ FC
ครับ
แหมเรียกว่าคงเป็นแฟนๆของคือคนในจังหวัดชลบุรีอ่ะก็คงต้องทำใจลำบากเพราะว่าไม่รู้จะเชียร์ใครดี
แน่นอนนะครับ
3 สโมสรแต่เรานี่ลำบากที่กว่าเก่า
ครับ
คือเชียร์ทั้ง3สโมสรแล้วตามด้วย แล้วก็แข่งกันเองคือแต่ยังไงเราก็เรื่องของกีฬาเนี่ยเราจะมาแบบ
แน่นอนนะ
มาสงสารกันก็ไม่ได้นะคือต้องเตะกันแบบยอมกันไม่ได้อยู่แล้วครับเรื่องนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยจะมียอมกันหรือเปล่ายืนยันครับว่าเรื่องนี้ไม่มีการยอมกันแน่นอน
อือฮึ อืมอืมอืม ครับผม
เตะกัน แบบ คือสุดมันนะครับวันนั้นถ้าเกิดใครมีเวลาก็เดี๋ยวไปดูด้วยแล้วกันครับนี่ก็เป็นข่าวทางด้านของชลบุรี
ครับผม
FC นะครับที่มาฝากกัน
ครับ
ในสัปดาห์นี้ในวันนี้เห็นว่าเอาผ้าพันคอของทางด้านโรงเรียนอะไรมานะ
ก็เขาให้มานะแต่เขาก็ไม่ได้ระบุว่า
ไปทำอะไรมา
คือก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าเขาให้มาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะแจกดีหรือว่าจะไว้ใช้ดี
ครับผม
เรื่องของเรื่องก็คือในช่วง Guide Fever นะครับสัปดาห์นี้แม็กกี้ นี่เลยนี่เลย
ทำไมอะไรแดงๆเสื้อแดงด้วยนี่แดงด้วยยังไง่
นี ACS ใช่ไหมครับ
ครับผมคือ
เราไปเยี่ยมน้องๆฉลามจูเนียร์นะครับ
ครับผม
ฉลามน้องๆของสโมสรชลบุรี FC นะครับ
ครับผม
ที่แคมป์ซึ่งแคมป์ของเขาอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
ก็คือต้องบอกว่าฉลามชลจูเนียร์ที่อย่างที่บอกไปนี่คือโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานี่เอง
ครับผม แน่นอนแน่นอนแน่นอนนะครับน้องๆทุกคนในโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
ครับผม คุณไปทำอะไรมา
เราไปเยี่ยมชมน้องตั้งแต่การฝึกซ้อมการเก็บตัว
ครับผม
นะครับรวมถึงความเคลื่อนไหวในการเตรียมความพร้อมในการเตรียมที่จะลุยศึกกีฬา7สีแชมป์ฟุตบอล7คน
กีฬา
นะครับ
แชมป์กีฬาเจ็ดสีฟุตบอล7คนที่บอกไปเนี่ยเขาต้องบอกว่ามันเป็นฟุตบอลระดับประเทศเลยนะ
ใช่
คือของทางด้าน สถานีโทรทัศน์กอง่ทัพบกช่อง7 เขาจัดขึ้นทุกปีครั้งนี้ก็คือจำไม่ได้นะครั้งที่ไหนแต่ครั้งที่แล้วอ่ะอัสสัมชัญได้แชมป์นี่
ใช ใช่ ได้มา2 ปีติดแล้วจ้า
โอ้โห
เออฮะ
ไปดูดีกว่าไหม
ไปดูดีกว่านอกเหนือจากนั้นนะ
ครับผม
บุกไปถึงที่นอนเลยด้วยล่ะ
หรอ
ไปถึงหมอนของน้องๆทุกคนเลยว่าเป็นยังไงนอนกันแบบไหนใกล้ชิดติดตัวไปชมดีกว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเลยครับ
ครับ
อัสสัมชัญศรีราชา เกียรติศักดิ์ศรีดังสนั่นก้องฟ้า อัสสัมชัญ ศรีราชา เรา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีพี่วีและพี่ปอด้วยนะครับเหมือนเดิมในช่วง Guide Fever กับผมแม็กกี้ครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปทำความรู้จักและใกล้ชิดกันแบบคลุกวงในของ3สโมสรดังในจังหวัดชลบุรีไม่ว่าจะเป็นพัทยายูไนเต็ดศรีราชาซูซูกิ FC หรือว่าจะเป็นชลบุรี FC ครับข่าวสารความเคลื่อนไหวไฮไลท์ต่างๆนั้นอาจจะหาชมได้จากสื่อต่างๆนะครับแต่ในช่วง Guide Fever นั้นคุณผู้ชมนั้นไปหาชมที่ไหนไม่ได้พิเศษจริงๆครับในสัปดาห์นี้ครับแม็กกี้อยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาครับเราจะมาดูความเคลื่อนไหวการเตรียมความพร้อมของน้องๆที่เขาจะลุยศึกแชมป์ฟุตบอล7คนกีฬา7สีของฉลามจูเนียร์รุ่นน้องของฉลามชลชลบุรี FC ครับด้านหลังนี่แหละครับเดี๋ยวตามแม็กกี้เข้าไปชมพร้อมๆกันเลยครับ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาหรือเจ้าของฉายาที่ถูกเรียกจากบรรดาเกจิลูกหนังขาสั้นของเมืองไทยว่าฉลามจูเนียร์ชื่อนี้เชื่อว่าหากคนที่สนใจเกมลูกหนังของเมืองไทยได้ยินแล้วต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนเพราะถือว่าเป็นสถาบันที่ถูกยกให้เป็นอีกหนึ่งสุดยอดสถาบันแนวหน้าของเมืองไทยในการสร้างเยาวชนในด้านเรื่องฟุตบอลจนเป็นที่ยอมรับและก้าวขึ้นมาติดทีมชาติได้ทั้งในอดีตและปัจจุบันมากมายด้วยทีมงานสตาฟโค้ชที่มีคุณภาพและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล จึงทำให้โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชากวาดแชมป์มาแล้วอย่างมากมาย กลายเป็นที่ใฝ่ฝันของเด็กหลาย ๆ คนที่อยากจะเข้ามาร่วมสัมผัส และร่วมประสบความสำเร็จกับวงการลูกหนังขาสั้นกับสถาบันแห่งนี้ คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับน้องๆ รวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชครับขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะครับพูดคุยกับหัวหน้างานฝ่ายกีฬาโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชามาสเตอร์ดนัยตรีศาสตร์ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาสเตอร์ครับน้องๆกำลังฝึกซ้อมอยู่เลย พูดถึงความเป็นไปเป็นมาหน่อยครับของน้องๆทีมนี้ว่าทางโรงเรียนมีการสนับสนุนยังไงเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
เดิมทีทีมฟุตบอลของอัสสัมศรีราชาเนี่ยเรามีทีมมาตั้งแต่ 50 กว่าปีที่แล้วละ
อืม
50 กว่าปีก็มีทีมเป็นทีมฟุตบอลนักเรียนส่งแข่งในจังหวัดชลบุรีเนี่ยพอมาปี สักประมาณปี32เราก็ เริ่มโครงการ รับนักเรียนเพื่อมาเป็นนักกีฬาในโครงการเรียกว่าโครงการช้างเผือกหรือโครงการพิเศษ
และสำหรับ น้องๆชุดนี้นะครับนะซึ่งล่าสุดเนี่ยกำลังจะมีโปรแกรมเดือนธันวาคมนี้
ครับ
นะครับพูดถึงการเตรียมความพร้อมตอนนี้นานหรือยังครับ
ตอนนี้เนี่ยเพิ่งได้เรียกทีมกลับมาหลังจากที่เราปิดเทอม เมื่อช่วงเดือนตุลาไปเกือบเดือน
ครับ
เนี่ยก็เพิ่งมาเริ่มฝึกซ้อมได้จริงๆจังสักอาทิตย์ที่ผ่านมา